สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่อง adsorn Family นะครับ แล้วก็ Sunshine นะครับ
แสนนานรู้อยากลอลมหมอกพัด กลางทุ่งนากว้างฟ้าตะวันชัด เขาวัวเขาควายเสียงเพลงเสียงปีจุด หมอลำประหารเสียงสนุกมาบัวสุด เขาเยี่ยวในคอน แต่อยากขาดไฟ แล้วในคอน หอพื้นหอใจ เพื่อเมาริมควัน ก็เราขับคา มินแน่นฝัน ตำนำสักกา ในสารนาโน ให้เล่คงลงเงา หาลูกรำโน หา ใจเกิดลา อีสานด้านนั้น สารนั้นขึ้นมาพลา คือเคยสภาว่าโนไม่ดี ฟังเสียงกุกเขียดร้องลับกันตามกันนา เสียงหมอลำพลา คนลานตาหันนา หัวใจของเฮา ถูกกับพ้องนา แม้ใจสฟ้ายังไม่ยินแหกคำ คนอีสานนั้น ใจสู้มีคือเสา และสารลำบาก ก็ใช้หัวใจโฟเก่าจะก้อนเลือที่ไหนเมื่อลำก็สุดหนาว เสียงเพลงบรรลังบ้านเราคิดถึงเหลือใจ อีสานบ้านเฮา พอไม่น้ำลำน้ำทางลูกรังเรา พาหัวใจกลับมา อีสานบ้านเฮา สาลำทุ่งโนยา เมื่อเขารู้สภาตาเขา
อ่ะสวัสดีทุกคนอีกรอบนึงนะครับ อยู่กับช่อง adsorn Family นะครับ ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่มี adsorn Family แล้วก็ซ่อง <laughs> ลิ้นพันกันละ ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่ YouTube สองช่องนะครับ เอฟ ซี มีช่อง adsorn Family แล้วก็ซ่อง ช่อง Sunshine นะครับ อาทิตย์ส่องแสงนะครับ เป็นช่องสำรองช่องที่สามของผมนะฮะผมมีช่องมีช่องอยู่สามช่องนะฮะมีอดิศรแฟมิลี่หนึ่งอดิศรสตอรี่คือสองแล้วก็ Sunshine อาทิตย์ส่องแสงนี่เป็นช่องสำรองช่องที่สามนะครับ วันนี้ก็เลยไม่มีอะไรลงคอนเทนต์ก็เลยอ่ะเอาเครื่องมาไลฟ์สดนิดนึงให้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 ได้มีปฏิสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่กดติดตามไว้นานแล้ว อาจจะเห็นว่าอดิศรไม่มีคอนเทนต์ลงช่องเลยนะครับ ก็เลยเอ๊ะ ลองไลฟ์อ่าสัก ห้านาทีสิบนาทีนะเพื่อให้แบบช่องมันมี มีการอ่า เอ่อมีมีปฏิสัมพันธ์นิดนึงอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะกินข้าวกันหรือยังนะครับทุกคนไลฟ์ตอนเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งนะครับใครที่ยังไม่กินข้าวก็รับประทานข้าวได้แล้วนะครับผมก็อาบน้ำรอบที่สองนะครับของชาอาของวันนี้นะครับก็คือช่วงเที่ยงกินข้าวเสร็จนะอาบน้ำเลยร้อนนะครับอากาศร้อนอบอ้าวครับนะฮะสกลนครตอนนี้ไม่แน่ใจอุณหภูมิเท่าไหร่เดี๋ยวเช็คดูก่อน โอ้ นะสามสิบสี่ครับพี่น้องครับเลขที่ออกสามสี่ครับนะ นะช่อง adsorn Family แล้วก็ช่อง Sunshine นะอาทิตย์ส่องแสงนะครับนะ ก็ เป็นช่องสำรองนะก็ อุณหภูมิร้อนมากนะครับใครที่ อยู่บ้านนะครับหรือว่า ทำภารกิจอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพักผ่อนนะก็อย่าลืมอาบน้ำดีที่สุดคืออาบน้ำนี่แหละนะครับก็ประหยัดแอร์ด้วยไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับทุกคน อาบน้ำสบายตัวนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่นะครับใส่ดื่มน้ำเย็นๆนะครับนี่ วันนี้น่าจะขวดที่สามแล้วนะ ขวดที่สามแล้วล่ะวันนี้นะครับนะ แล้วก็นี่เลยเรามีของหวานกินด้วยนะครับซื้อของหวาน ติดตู้เย็นไว้นะครับนะชอบกินอันเนี้ยสาคูดำมะพร้าวอ่อน ชอบกินอันเนี้ยครับในร้านเซเว่นนะครับ มีใครชอบกินแบบนี้บ้างนะฮะนะ นี่สาคูนะครับสาคู ก็ ของหวานของหวานกินตอนเที่ยงได้แต่อย่ากินตอนเย็นเพราะตอนเย็นเรากินแล้วเรานอนนะ เออ ประมาณนี้อาหารเที่ยงวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็น ไข่ปลานะครับ ไม่ใช่คาเวียร์นะครับไข่ปลาบ้านๆเรานี่แหละนะครับซื้อ อ่ากินตั้งแต่ช่วงเช้าครับมันเยอะมากนะครับนะซื้อไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ตอนเช้าก็เวฟกินนะครับถุงยี่สิบบาทถุงบักใหญ่นะครับทุกคนเช้าก็กินไข่ปลาเที่ยงก็กินไข่ปลากับ เนื้อแดดเดียวนะครับเนื้อแดดเดียวที่เขาทอดทอดแล้วเขาใส่กล่องไว้นะครับก็เป็นอาหาร เที่ยงของวันนี้ครับนะกินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องนะครับกินอะไรมากมายนะครับไม่จำเป็นจะต้องกินกินโก้กินหรูอะไรมากมายนะครับทุกคน สำคัญสำคัญที่สุดก็คือ พอเพียงนะครับมีอะไรก็กินอันนั้นแหละนะครับอย่าเรื่องมากเรื่องอาหารการกินครับกินง่ายอยู่ง่ายพอนะครับชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตแล้วก็ดูแลครอบครัวที่เรารักแล้วกันนะครับทุกคนนะใครมีพ่อมีแม่อยู่ก็ดูแลท่านนะครับนะในช่วงยามชราแก่เฒ่าก็ดูแลนะครับนะ บ่ต้องบ่ต้องห่วงว่าเออแก่มาคนบ่มีลูกมีมีลูกนี่เออทำไมไม่มีลูกอ่ะ เอาถ้าถ้าเขามีลูกแล้ว คุณจะมาช่วยเขาเลี้ยงเหรอ ก็ไม่นะ มันก็เป็นคำพูดของคนอื่นนะ คนอื่นก็คือคนอื่นนะ มันไม่ได้หาข้าวหาน้ำให้เขากิน ฉะนั้น อย่าสนอย่าสนใจคำคนมากนะครับนะคนอื่นก็คือคนอื่นนะครับเขาเขาไม่ได้หวังดีกับเราทุกคนนะฮะคนหวังดีก็มีคนไม่หวังดีก็มี ฉะนั้นก็ เอาตาม เอาตามที่ตัวเองพร้อมนะครับ ครอบครัวไหนพร้อมมีลูกนะ พร้อมจะ มีภาระเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ มีเลยนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งมีครับ ก็ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปนะครับ เอาตัวให้รอดก่อนนะครับ นะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทุกคนที่ทำหน้าที่การงานนะครับ ประกอบกิจการงานใดนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ การเป็น คนเรานะครับสำสำคัญที่สุดก็คือ มีศีลมีธรรม แล้วก็สัจจะวาจานะครับ เรื่องคำพูดเป็นเรื่องสำคัญนะครับ การรักษาคำพูดเป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่ารับปากใครชุ่ยๆ แล้วก็อย่ายืมเงินอย่าอย่ายืมเงินคนอื่น แล้วก็ไม่คืนเขานะครับ ใครที่หยิบยืมเงิน เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับ ยืมก็คือยืมครับ ถึงเวลาก็ต้องคืนครับ ไม่ใช่ยืมแล้วยืมเลยนะครับ อ่าจะให้เขาไปทวงอยู่ชาติหน้าบ่นะครับ ฉะนั้นก็มีจิตสำนึกนะครับ มีมากมีน้อยก็คืนนะครับ คืนไปเดี๋ยวมันก็หมดนะครับ แต่ถ้ายืมแล้วไม่คืนเลยนี่ก็ คงไม่มีโอกาสครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับ เขาคงจะไม่คบคนแบบ คุณแน่นอนนะครับ ถ้าใครที่ทำตัวแบบว่าไม่มีสัจจะในคำพูดเนาะ ฉะนั้นการเป็นคน นะครับ เกิดมาชาติหนึ่งนะครับ ได้เป็นมนุษย์นะครับ สร้างบุญก็ได้สร้างบาปก็ได้ ก็อย่าทำบาปทำกรรมกับเพื่อนร่วมมนุษย์เรานะครับเนาะให้สร้างแต่คุณงามความดีนะครับ ให้มีแต่คนรักคนเมตตาเนาะ อืมสำคัญที่สุดมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละนะครับทำทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับทำดีย่อมได้ดีนะครับ ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่วนะครับ ใครก่อกรรมสร้างเวรก็จะได้รับผลของกรรมนั้นนะครับ ฉะนั้นทำแต่สิ่งที่ดีนะครับ ทุกคนนะฮะ เมื่อกี้ก็เป็นการอัปเดต